เมื่อวันที่ 8 ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ ศาสตราจารย์ ดร.บวรศักดิ์ อุวรรณโณ รองนายกรัฐมนตรี พร้อมกับคณะผู้แทนจาก ปภ. กฤษฎีกา กพร. กรมบัญชีกลาง แล้วก็สำนักงบประมาณนะคะ ได้เข้าหารือกับนายมณเฑียร เจริญผล ผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินค่ะ ในเรื่องการตรวจสอบการเบิกจ่ายเงินช่วยเหลือน้ำท่วมในโซนภาคใต้ค่ะ โดยสตง.ค่ะ ยืนยันว่าได้ปรับแนวทางการตรวจสอบ คือการไม่เรียกเอกสารที่หน่วยงานของรัฐเป็นผู้ออกให้ประชาชนนั่นเองค่ะ พร้อมเปิดทางให้ใช้บิลค่าน้ำ ค่าไฟ เป็นหลักฐานในการยืนยันที่อยู่อาศัยด้วยค่ะ ซึ่งในการหารือครั้งนี้นะคะ ก็มีผู้ตรวจเงินแผ่นดิน สตพ. 15 จังหวัดสงขลาค่ะ เข้าร่วมประชุม และยืนยันแนวทางการปฏิบัติในสถานการณ์ฉุกเฉิน พร้อมรับฟัง ให้คำแนะนำ และข้อเสนอแนะค่ะ ในการปฏิบัติงานในพื้นที่โดยตรง ช่วงท้ายค่ะ ผู้ว่า สตง. ยังเน้นย้ำอีกว่า พร้อมสนับสนุนรัฐบาลและทุกหน่วยงาน เพื่อช่วยให้ภารกิจในการช่วยเหลือประชาชนสำเร็จโดยเร็วที่สุดค่ะ บนพื้นฐานของความโปร่งใส ตรวจสอบได้ และคำนึงถึงความเดือดร้อนของประชาชนเป็นหลักค่ะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดผลการตรวจสอบอื่นๆ ของ สตง. กันนะคะ